ใจฉันกอดเธอ ใจเธอกอดใคร เร็วๆนี้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขามีความลับอะไรกับคุณ หรือคุณมีความลังเลไม่แน่ใจว่าเขาอะ มีใคร รู้สึกยังไงกันแน่ มีใครซ่อนไว้หรือเปล่า มันจะได้รับการเปิดเผยนะคะ จากอะไรบางอย่างเร็วๆนี้ จากตัวเขาเร็วๆนี้หรือคุณจะได้รับรู้อะไรนะคะ สี่ถ้วยน้ำเต็มแก้ว มันเป็นพลังงานของความเศร้า ความเสียใจ ความผิดหวัง การลืมอดีตไม่ได้นะคะ การยึดติดกับอดีตนะคะ ควีนไม้หรือว่าแม่มด เขาถูกเหมือนคล้ายๆโดนมนต์สะกดนะคะ ถูกเสกนะคะ ถูกแบบว่าเขาไม่เรียกว่าถูกเสกดิเหมือนเขารู้สึกไปเองว่าเขาเนี่ยไม่สามารถถอยออกจากความคิดถึง หรือถอยออกจากใครสักคนได้ ซึ่งคนนั้นนะคะ ดูเหมือนมีแบบมีอำนาจต่อใจเขานะคะ ถ้าเปรียบเปยก็เหมือนเป็นแม่มดมีแบบ พลังวิเศษนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถลืมออกไปจากใจได้นะคะ สุขสมบูรณ์นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากมีความสุขนะคะ อยากมีความสุขกับคนคนนั้นนะคะ อยากมีความสุขกับคนคนนั้นมากๆนะคะ เพราะว่าคนคนนั้นทำให้เขาเนี่ยมีการเติบโตหรือรู้จักคำว่าความอบอุ่นนะคะ รู้จักกับคำว่าความรัก แต่คนคนนี้ค่ะ อาจจะเคยเป็นคนนอกสายตาเขา หรืออาจจะเคยมองเขาเป็นคนนอกสายตาก็ได้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของเขากับคนนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งเงียบนะคะ ไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ หรือไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ นั้นก็แสดงว่าอาจจะไม่ใช่แฟนกัน หรืออาจจะเป็นแฟนเก่านะคะ เขาอยากจะทำอะไรบางอย่างให้ชัดเจนมากกว่านี้ อยากจะทำอะไรที่ ทำให้ความสัมพันธ์นะคะ มันถูกเปิดเผยหรือว่าได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้ เขาอาจจะกำลังเขียนเพลงรัก ส่งเพลงรัก หรือแต่งเพลงรักให้คนคนนั้นอยู่ เดี๋ยวเราจะมาเช็คว่าคนคนนั้นใช่คุณไหมนะคะ ใบไพ่ใบแรก The Moon ความเหงานะคะ ค้นไฮพิเทศ คนในความลับ ก้อนหินก้อนนั้น10ไม้10ดาบนะคะ10ไม้เท้านะ เหนื่อยหนักแล้วก็แบกไปขออีกหนึ่งใบค่ะ เรื่องระหว่างทาง8ถ้วย ใช่คุณไหมคะ ขออีกหนึ่งใบแล้วกัน เพราะว่ามันยังกำกวมอยู่นะคะ โอ้ The World ที่นุ่นน่ะสับนานนะนิ่งไปไม่ใช่อะไรนะนุ่นอยากให้เพื่อนๆได้คำตอบนุ่นก็เลยอธิษฐานว่า ถ้าคนคนนั้นนะคะในใจของเขาเนี่ยที่เขาถูกซ่อนที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาคือคุณขอให้ไพ่เนี่ยออกมาช่วยยืนยันว่าเป็นคุณให้นุ่นหน่อยเช่นจะออก The Sun The Star The World หรือไพ่ถ้วยที่แสดงถึงความรักทั้งหลายทั้งแหล่แต่ถ้าไม่ใช่นะคะก็ขอให้เป็นไพ่ไม้ไพ่อะไรที่มันเป็นอุปสรรคหนักๆแล้วนุ่นก็จิบใบสุดท้ายได้ The World คงไม่ต้องพูดเนาะ คนที่อยู่ในใจเขานะคะ เป็นคุณซึ่งมันเป็นเรื่องราวระหว่างทางที่ มันไม่ได้ไปต่อหรือว่ามันไปด้วยกันยังไม่ได้ไปถึงไหนอ่ะเขารู้สึกว่าเขามีภาระที่หนักอึ้งเลยยังไม่ได้สามารถแบกความสัมพันธ์นี้ไปได้แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เขาซ่อนไว้ในใจไม่ได้บอกแล้วก็แบบเหงาทุกครั้งที่คิดถึงนะคะอาจจะแอบแต่งเพลงรักนะคะให้คุณแล้วก็ได้